สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ พบพ้อกันยามบ่ายพี่น้อง บ่ายก็คือ เบิ่งคือครึ้ม ครึ้มแต่เช้าพู้น มีแต่ลม ครึ้มลม หากฝนบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย ครึ้มแต่ลมซื่อๆ จักตอกไว้ตอกกล้า ต้นตัวยาวอันส่ำตัวนั้นมันบ่มีบ่เฮ้ย ยาวตัวเจ้าจักบางเว็นนี่ ลำนั่นน่ะ บรรยากาศพี่น้อง ลำน้อยบ่ มานบ่จักงัวตัวนี้นะ มานบ่ มันดอกตุ้ยเนาะ คือว่ามันมีหญ้ากิน ช่วงนี้มันมีหญ้ากิน เออ เฮาไม่ทำว่าแล้วเราอยากขายแล้วล่ะวะ อีแม่แดงแล้วมันออก มันเป็นแม่มัน แม่มัน มันมีกระเทิกบ่ เรามา เอามาซ้ำพี่ ซ้ำงัวมันเถาอ่อนตะกี้แล้วมันเท่าไรเถื่อแล้วมันบ่ติด เอาพื้นงัว โอ้ย ผู้ งัวเขามากินน้ำมา <laughs> อยู่เฮือน อันนี้นะเตรียมหยิบถุงเผื่อไว้ได้นี่นะ ใจน่ะไป ใจน่ะไป และร่างกายยังบ่พอ ใจอยากไป ร่างกายยังบ่พร้อม หยิบถุง เจ้าน่ะก็เศร้าบ่
ภายในอาทิตย์นี้
ไก่ในอาทิตย์ เอา เจ้าสิเอาอันหากยาไปต้มกินบ่
ซื้อยากินตะเหี้ย ตะเหี้ยก็ยังเศร้าเลย
ว่า บัดปานเป็นเฮิงละยาก
ยาปลุกเสกก็มี
ยาบ่มีนะตะเหียนน่ะ
ยาสลามี
บ่มี ใจเนี่ยอยากไปสิเป็นอันอื่นนะ ร่างกายยังบ่พร้อม เฮาละอยากให้เซาซะก่อน เป็นนั่น นิ่ว บ้านเฮาเอิ้นนิ่วบักขลังทั้งสองข้าง กำลังเริ่มเป็น เขาเจ้าว่าอย่าปล่อยให้เป็นเฮิงเด้อ มันสิทรมาน เขาเจ้า อันนี้นะ เป็นนิ่ว หรือว่าเป็นนิ่วในไต นิ่วในไตสองข้าง เย็บกระเป๋า บ่มีเงินซื้อ
<laughs>
<laughs> เย็บเอา ส่งเสื้อก็เย็บเอา ซื้อกะแพง 100 200
ต้องรอไฟคนได้
200 ปลายมันบ่ถืกๆเด้ เย็บกระเป๋าเตรียม เด้อ เพิ่นมาแล้วมันกระเป๋าขาด
ลงมาตลอดก่อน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 จะดี
บ่ เขาเจ้าแล่นบ่ดี เขาเจ้าแล่นอันนั้น
ของลาวมันบ่ดี
งาเถอะ ใส่ของใดเนาะบาดนี้
ของลาวอันนั้น
บ่
ซื้อมาจากประเทศลาว ของเวียด
ซักซะก่อนเด้อ เอาไปซักซะก่อน
ของเวียด
ลาว
ลาวเฮ็ดบ่เป็น
ของเวียด เย็บกระเป๋าเตรียม จักกินยาเบิดจั่งสิได้ไปกวดอีกทีหนึ่ง ใจน่ะอยากไปหาเงิน เงินขายแต่ข้าว ขายแต่ข้าวเบิดแล้วเนาะ เอ้า มันขาดเลยบ่นั่นน่ะ
อืม
มันขาดไปเลยบ่
โอ้ย
บ่ายโมงก็จักหน่อยสิไปหาอาบน้ำ ถ้าค่ำมานี่อาบบ่ได้ พายุอาบตั้งแต่เที่ยง อาบน้ำอาบใน เย็บเอา ถุงตัวนั้นก็เย็บเอา
ตัวมันดี ตัวนี้จะดีกว่าตัวนี้
ดีคือกัน คันเย็บ เขาเจ้าเย็บมันดี
ชอบ มันจูกันบ่นั่นหลายแล้วมันฟู
ไปก็สิได้ไปเฮ็ดงานหม่องเก่าหั้นแหละ อิหยังเฮือนฟอกเฮือนไผก็บ่ทันได้แล้ว อีหยังก็ รถจักรหาสิขี่ก็บ่มี มีแต่รถอีแดง อีห้าง ซุมื้อก็ขี่รถหลาน หลานเอาไปโรงเรียนแล้วก็แล้วแหล้วนี่ รถก็บ่มีตารถตัวห้างตัว เขากิดเขาเจ้ยขับแล้วก็นี่ จักสิได้บ่ได้แหละ เขาจะบัดคนพี่จัง
เป็นอีแก้ว
เราอยากได้รถจักรขี่กับปานนั้น ถึงอยากได้รถจักรขี่ถึงอยากเฮ็ดเฮือนไผให้มันแล้ว ยากค่ำมามันยาก ยายนึ่งข้าวแต่เช้าแต่เช้าคันมีเฮือนครัวก็ไคอยู่ดอก แล้วจะบ่ลงไปพายบ่ สิแล้วล่ะเขาจะเอา
เออ
จักหน่อยสิไปหุงปลาไว้ให้มัน จักหน่อยแล้วจั่งสิหุง มัดกิน มัดมินิมาหน่อยนะมัดหลาย ลมพี่น้องเอ้ยลมบุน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  หยิบเข้าไป จะได้ ฮอดมื้อไปถ้าใจอยากไปแต่เฮิงเลย เฮาเลยอยากให้มันสวกมันเศร้ามันแล้วมัน เศร้าเลย ไปมันจังบ่ เป็นหันเป็นนี่ มารอลุ้นพี่น้องจักสิได้ไปมื้อใดแหละ ตื่นแล้วลูกก็ได้เอ้า